สวัสดีครับ วันนี้จะมาร้องเพลงรักควรมีสองคน และก็วันนี้จะเปิดเพลงมาใหม่ <laughs> ฮ่า ฉันชอบเปิดเพลงใหม่ไปอยู่เลยฮ่า ปกติเมื่อกี้อะลงไปในช่องยูทูบตัวเองก่อน ให้เขาดูกันก่อน แล้วดูคลิปนี้กัน แล้วมาร้องกันก่อนนะครับ แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ ตาเขาเลิกก็ได้ ก็คนมันฮักหมดใจไปแล้ว ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอและเขาสิฮักกัน ฉันยอมก็ได้ และสิให้เฮ็ดจั่งใด กะหัวใจมันเฮา สิขอสาทายทำอยู่บ่ ลาหายใจบ่ได้ แต่เธออยากเขาเธอที่ฉันก็แค่อยากเธอเงิน จบแล้ว แต่ขี้คุยข่าวเช้า ข่าวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่พูดนะครับ พรุ่งนี้ขี้คุยข่าวเช้า ก็ถอดกางเกงสิครับ เหมือนนี่ครับ เหมือนพี่ต้นเลยนะครับ แต่คุยหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ